วันนี้อยากจะให้ผู้เชี่ยวชาญของเรามาช่วยแนะนำผลิตภัณฑ์ทางการเงินเพื่อสร้างความพร้อมสำหรับการศึกษาของลูกค่ะ
หลังจากคุณพ่อคุณแม่ค้นพบความเก่ง หาความฝันของลูกเจอ ออกแบบเส้นทางการศึกษารวมทั้งมีแผนการออม แผนการลงทุน แผนความคุ้มครองที่ดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปสำคัญมากๆครับ นั่นคือการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์การเงินที่เหมาะสมนั่นเอง ผลิตภัณฑ์ทางการเงินในตลาดมีทั้งข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันไป เริ่มจากเงินฝากครับ ผลตอบแทนต่ำแต่ความเสี่ยงต่ำนะครับ อันที่สองนะครับคือการลงทุนในพันธบัตรหรือหุ้นกู้ที่มีผลตอบแทนในระดับปานกลาง ความเสี่ยงก็ระดับปานกลางเช่นกัน ส่วนอันดับที่สามก็คือการลงทุนในหุ้นสามัญซึ่งมีความเสี่ยงสูง ผลตอบแทนก็สูงเช่นกัน ผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือการประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ ซึ่งมีความเสี่ยงต่ำมีการออมและความคุ้มครองรวมอยู่ในตัวสินค้านี้ด้วย
เรามาเริ่มวางแผนการเงินเพื่อการศึกษาลูกตั้งแต่วันนี้นะคะ มาเริ่มต้นสร้างหลักประกันควบคู่กับการสร้างฐานะกันค่ะ